กัน
ปิงร้อยกว่า เล่นไม่เป็นจำ skill อาวุธได้ไม่หมดละ คาตาน่าเล่นไม่ถูกแต่ส่วนใหญ่ผมชอบกระบี่นะแต่ว่ากระบี่มันไม่ได้เก่งสุดเกมนี้
เฮ้ย ปืน
苍狼
ปืนอีโบะ
ลมบาเดีย
有恩必偿。
开刀的
ปืนอีโบะ
后，可再按攻击键以惊雷一闪回避。
เอาปืนอีโบะมาใส่ดีกว่า
ผมดี
ใช่คาตาน่ามันไม่หรอก
克木尔的奥义范围很大，且可抵挡远程攻击。
คาตาน่าจะ โอ พี กว่ากระบี่
ตอนหน้ามันมันเหมือนไอเนี่ยเหมือนดาบเทวะ
มีคนกำลังมาด้านข้างสองคนบอทเลยวิ่งมาแบบนี้แม่ง
猎物来了，
บอท
快上！
วิ่งมาอย่างไวเลย
学着点，
这儿有敌人，
跟上我。
อี
嘿，你忍心看着吗？
哎，你忍心看着吗？
要你们何用？
你们让我自己解决敌人。
เออ เออตาย
ไอ้เหี้ยชาตีโคตรแรงเลยดาบสองดาบใหญ่
ตาย
下次遇到苍狼，滚远点。
相信我。
น่าจะ
ตีทีนึงจุก
ดาบใหญ่แรงแต่ว่ามันบล็อกง่าย
谢谢，谢谢，
你做的还是
谢谢。
แล้วมันไม่ได้ช้าเลยนะมันกระโดดได้มันอะไรได้
ดาบใหญ่เนี่ยไอ้ดาบใหญ่ๆหรือว่าดาบคู่
แต่แค่มันไม่ต่อเนื่อง ดาบใหญ่เบิ่มเลย
อ๋อดาบนั้นคือตอนนัวๆนี้ออกออกไปก่อนเว้ยไปชาร์จแล้วก็วิ่งเข้ามาเลยก็คือหมุนเข้ามาเลยตายหมู่แน่นอน คือตอนเพื่อนนัวๆไม่หนีหนีแวบๆไปแล้วไปชาร์จข้างนอก แล้ววิ่งแล้วปัดเข้ามาเลย ต้องต้องมีคนตายอ่ะเข้ามาด้วยท่านั้นต้องมีคนตาย แรงสุดแล้วแต่มันตีอะไรว่าเขาเรียกซ่อมอุปกรณ์เองแม่งโคตรดีแต่นั่นยังงงๆอยู่ต้องกดซ่อมอะไร
แค่สลับเฉยๆเองนี่
ใช่
แล้วในกระเป๋าก็มีให้เลือกอีกเต็มเลย
ของ พี ซีมันต้องกินมันต้องกดเองอ่ะกดตีค้อนเองปักแป๊กปักแป๊กอ่ะ
ที่เก็บเก็บมา
มันอำนวยความสะดวกแต่งงๆอยู่อ่ะ
เล่นไป
真是耀眼。
เหมือนมันปรับให้ตีกันนานขึ้นแล้วมั้งช่วงแรกๆมันตีกันไวกว่านี้มันมันมันตีกันเบาให้เลือดเยอะขึ้นมั้งผมว่า ให้ตัวละครเลือดเยอะขึ้นจะได้ตีกันนานๆหน่อยประมาณ คือคือช่วงแรกๆดาบใหญ่นี่ปั่นสองสามทีคือจะตายแล้วคือตายเลยก็ได้แต่หลังๆมันต้องปั่น เขาเรียกว่านานหนึ่งยื้อชีวิตหน่อย ไม่งั้นจบเร็ว
本小姐决定要去那。
ไอ้พวกสัตว์พวกนี้มันมีอะไรไหม
มีกินแล้วเพิ่มอันติอะไรประมาณเนี้ย
มันทำอะไรได้
和你并肩作战，
กินแล้วมันเพิ่มอันติกินอะไร
อ้าว
让我感觉
แบบนี้หลายอย่าง
ตีได้ด้วย
充满了荣耀。
เออตีแล้วมันพาไปให้กุญแจไปนู่นไปนี่ผมก็จำไม่ได้นะ มีแต่คนไม่ค่อยเล่นกันนะ เนี่ยมันจะพาไป
แค่นั่งยองๆทำไมมันต้อง
มีคนมาเป็นบอท
เสียงใจเต้นแรงขนาดนี้
บอทกำลังไปตีนั่นน่ะ
看到我是怎么做的吗？
ชาร์จในพุ่มไม้ได้ด้วยโคตรเยอะ
โยนไปแล้วมันน่าจะลอย น่าจะลอยหมู หนีไปแล้ว ข้างหลังมีคนมา
ชาร์จรอในพุ่มไม้ได้ด้วย อ้าวแล้วเอ้ยแล้วดาบผมหายไปไหนวะ
หนิงมันสา skill ใส่ผม ที่บ้านมีเพื่อนเราโดนตอดอยู่
เฮ้ย ดาบหายเฉยเลยเมื่อกี้
น่าจะโดนคนโดไปไหม
โดนปลดอาวุธเหรอ
ไม่มีตัวปลดอาวุธนะตอนนี้ น่าจะประมาณว่าโดนบล็อกไหมอ่ะ ถ้าบล็อกปุ๊บ ดาบจะหล่น
ไม่ดาบทองนะ
เออ โดนบล็อกหรือเปล่า
น่าจะโดนแพรรี่โดน
ดาบทอง
好吧，
แพรรี่
มีคน parry เราได้ใช่ไหมอ่ะ
谢谢。
เรากระเด็นใช่ไหม
parry แล้วแตกเลยเหรอ
parry แล้วดาบมันหล่นพื้น
โหดไปนะ
ไอ้ตัวนั้นก็น่าจะเก็บไปเลย
ใช่ใช่ใช่ หลุดมือ
อ๋อ parry แล้วดาบหล่นพื้นเหรอ
ใช่ parry แล้วอุปกรณ์มันหล่นพื้น
好吧，谢谢。
นึกว่า parry ก็คือ
เกมนี้
parry เฉยๆเข้าใจ
แต่แต่ส่วนมากมันก็ไม่ค่อยแพ้กันนะ หมายถ้าถ้ามัน parry แสดงว่าคนดิ บอทไม่ค่อย parry เลย ตีมาหลายรอบแล้วเนี่ย
แต่เมื่อกี้ ดาบหาย
น่าจะคนไหมบอทไม่ค่อย parry นะ
น่าจะโดนน่าจะโดนแพรรี่แล้วหล่น
คนละ
เออแต่ผมตีบอทมาบอทมันไม่ parry นะ ขนาดผมรู้เลยว่าออกแบบนี้โดน parry แน่นอน มันก็ไม่ parry หรือไม่ว่าบอทมันอาจจะ
เอาไมโครเอส
parry เดี๋ยวเป็นบอทกระจอกอยู่ตอนนี้ บอทบอทน้องๆ รอขึ้นยศสูงๆ จะไปเจอบอท pro player บอทอย่างเหี้ยบอท <laughs> บอทคือแบบยังกับเล่นกับโปรอะ
要你们何用？要你们何用？
โหมด pve มันก็สนุก แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเล่นเล่นกับเพื่อนก็ได้ ไม่ได้เล่นนาน ข้างหน้ามีคน สองคนเลยเนี่ย น่าจะคนแหละ
太刀的蓄力攻击后，可再按
ไม่
อืม
攻击键以惊雷一闪追击。
เออ เออ
看胡桃的，
มีโยนใส่ผม
เพื่อนเพื่อนล้มหรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้ไอคอนอะไรวะ
เพื่อนล้มหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้ผมมันมีสามคนที่ผมผมตีมเดียว กระโดดให้
นี่ปาไปข้างหน้าแต่โดน โทมัสดัก
อยู่ที่ผมอยู่ที่ผมสามตัวเลยนะ แต่ว่าผมออกมาก่อน
喂，
เชี่ยกดกินยาอะไรวะกูลืม
来帮帮我！
มันอยู่ในตายผมอะสามตัวเลย
能来帮帮胡桃吗？
ตายแล้วตายแล้ว
看到我是怎么做的吗？
看我眼神。
在手下是你的荣幸。
ตายไม่ทัน ตีไปก่อนเลย เออ ไม่รู้ใครเป็นใครเมื่อกี้
ชาร์จเทิร์นได้ก็ไม่บอก แม่ง
อ๋อมันอยู่คนละที่เหมือนเหมือนผมอยู่อีกที่หนึ่งมันมีอีกที่หนึ่งนะ
เพื่อนล้มเพื่อนล้ม
อยู่ใกล้ๆกันไปก่อน ที่นี้มีมีที่หนึ่งกำลังนัวกันอยู่เว้ยระวัง เนี่ยแถวนี้เลยตีเลยตีเลย
อันนี้คือเพื่อนปะ เอ้ยกดไงวะเนี่ย
เออ
เราชุบเราชุบอยู่กำลังชุบ
嘿，你忍心
เอ้า
กำลัง
看着吗？
เชี่ยผมโดน
เยอะชุบกำลังเยอะชุบ
ใช่ใช่ใช่ตีตีไปก่อนไม่ต้องชุบ
เวน
寂静暗香要你们何用？
ไม่ไม่เราโยงเส้นให้อยู่
โอเคโอเค
เออรอรอเดี๋ยวผมออกไปเดี๋ยวผมอันติได้ไหม
เดี๋ยว
มันหนีของเย่ไอ้เหี้ย
ของอะไรวะ ของเราของเราของเรา
โอเคโอเคผมกำลังออกไปอยู่มันโดนแล้วมันโดนแล้วกินยาไปหนึ่ง
เชียร์แล้ว
กินยาไปหนึ่ง
มัวแล้วผม
能来帮帮胡桃吗？
เออเออเออโอเค ถูกขิดอ๋อถ้าเกิดกด E ค้างไว้ตอนตายคือรีบ
โอ้ยตายตาย
苍狼，
ตายเว้ย
有恩必偿。
เด็กยาก่อนเด็กยาอยู่เด็กยาอยู่
ตาที่แล้ว
ชกอยู่ชกอยู่ชกอยู่ชก
เด็ก ยาอยู่เอากดอโดดยาหยุดกินกำลังไปช่วย
伤痛，
มันหายไปตัวนึงแล้ว
เอาก็เหมือนติดไง
东西不错，
แปลร่างเป็นยักษ์
当心！
ยักษ์ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวผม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 หายาแป๊บนึง
ไอ้ยักษ์นี้หนีหรือเปล่าวะไม่รู้จำไม่ได้แล้วหนีไม่รู้
嘿，你忍心看着吗？
ไอ้ยักษ์นี้มันโอ้ย
หนีไปแป๊บนึงก็ได้มั้ง
受伤了，快使用回原伞治疗。
ใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวผมมีปืนนี่หว่า
รีเลือดก่อน
ผมมีปืนนี่หว่า
苍狼，
มาชุบเพื่อนมา
有恩必偿。
มันมาแล้วมันมาที่ผมตัวนึงแล้ว
护卫我！
โอ้ย
苍狼，
跟上我，
กด
有恩必偿。
要你们何用？
โยนอันนี้ไปก่อน
我死了。
ที่ผมตัวนึงแล้ว
看到我是怎么做的吗？
หนีไปเออช่วยช่วยช่วยไปดึงกินยาก่อนกินยาก่อนกำลังก็ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปเดี๋ยวยิงเข้าไป
你来的还算及时。
ยิงเข้าไปอยู่
胡桃率先出击。
เออยิงเข้าไปอยู่ยิงเข้าไปอยู่ยิงเข้าไปเหลือตัวนึงเหลือตัว
เออเอาดิเออ
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงมันมันหนีไปข้างหลังผมนี่
อย่านะเว้ย
一点伤痛。
เอาเชี่ย
ตัวนึงไม่รู้มันอยู่ไหน
和你并肩作战，
ไม่รู้อยู่นู้นกินยาอยู่
让我感觉充满力量。
กำลังมากำลังมากำลัง
เอามันมองไม่เห็นผม
我死了，来了，快上！
嘿，你忍心看着吗？
护卫我！
มันงัดมันงัด
很好，
东西，
你做的还算及时。
拿去吧。
กดอะไรวะ
จ่อ
ยิงยิงคือยิงอยู่
嗯，
กดมั่วไปปุ่มเหี้ยอะไรไม่รู้
好吧，谢谢。
苍狼，有恩必偿。
หนึ่งเป็นหนึ่งน่าจะมีคนมาใกล้ๆมันลงมูลเบนเหรอเราต้องออกไประวังนะมันเป็นแอร์เขาเรียกว่าอะไร red zone อะ
将至。
เมื่อกี้น่าจะเป็นตี้คนอะแต่ว่ามันก็แบบงงงมั่วๆ
โซนอันตราย
พยายามยิงเข้าไปถ้าหลุดออกมาหรือไม่ก็ต้อง
มีดมีดสั้นทอง
อยู่ไหนดีวะเนี่ย
ไอไอเจ็ด
ไปไหนได้บ้างเนี่ย
ไอเจ็ดอันที่ผมกดอ่ะมันจะหนีออกมาจากการโดนตีเว้ยถือว่าดีอยู่นะมันจะ
ใช่ใช่มันหลุดออกไปเลย
ยักหลังอ่ะ เออมันหนียักหลังอ่ะแบบกระโดด
ผมมีดวงจันทร์
ตีลังกาเออดวงจันทร์นั่นแหละใช้ปุ๊บแล้วมันช่วยให้เราออกมาจากพื้นที่แบบนัวได้
อ๋อมันมีงูยิงอะไรอยู่ข้างบนเนี่ยเหรอ
痛苦中
ใช่มันจะพ่น
มันเป็นงู
พ่นลมผักใส่เราเรื่อยๆงงแต่ว่า
沙暴要来了！
งง อาวุธอะไรไม่ได้เก็บทีเมื่อกี้เสื้อเกราะอะไรของมันก็ไม่ต้องเก็บ
นี่คืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เสา
狼行千里吃肉。
เสาแบบเปิดตาปะแบบดูว่าเหลือใคร
ไม่รู้มันก็หายตัวมั้งบางที ที่มันอาจจะหายตัวแล้วมันมีของเล่นเยอะผมก็ไม่รู้งงๆไม่ได้เล่น พี ซี มานานแล้วเป็นปีเลยไม่รู้แล้ว
อ๋อมีของให้
在开启暴力区间，技能会变为瞬移到敌人身后的追击。
ดูของแบบว่า
เหมือนไอ้ไอ้พวกยักษ์นั้น
ซื้อของ
苍狼之灵赐予的
ยิงเลย
ซื้อของที่ดอกบัว
宝物。
เออยักษ์สู้ไงอ่ะ
อย่าไปสู้หนีก่อนหนีหนีแล้วยิง มันมันตัวมันถึกเดี๋ยวมันก็จะกลายร่างกลับมาเป็นคน ผมก็ไม่รู้นะตอนนี้แต่ว่าช่วงที่เล่นแรกๆก็คือเวลายักษ์ผมหนีก่อนหนีไปไหนก็ได้มันมันมันโหดอ่ะ มันมันเป็นตัวแท้งอ่ะมันถึก
新的苍狼王来了！
หนีหนีหนีแล้วก็ค่อยยิงยัดเข้าไปหรือไม่ก็แบบ
看我眼神，
เนี่ยคนมาแล้ว
护卫我！
看胡桃的，
苍狼，
บอท
有恩必偿。
喂，来帮帮我！
要你们何用？
โยนให้ มันหนิงว่ะแต่ผมกระโดดนะ
还不能剧情不上。
บอทแน่นนะ
โอ้ผมอันติไม่ได้
ทำไมมันพิวจังวะ
มันสตันมันสตันเพราะว่ามันหนิง
苍狼有恩必偿。
เออ
我已经
苍狼永远的朋友。
ผมชาร์จให้
身来就是王。
มันเพิ่มมู่อ่ะ
胡桃有危险了！
ของมันของมันเดี๋ยวกำลังเข้าไป
我死了。
真是个天才！
ตายตายเห็นตัวมันอยู่ตัวหนึ่ง
这有一点小东西。
我死了。
ตัวนู้นหนีไปไกลๆตัวหนึ่งนะ
好东西，拿去吧。
ผมไม่มีอันติเมื่อกี้
มีเกาะม่วงสองอันเลย
你来的还算及时。
ว่าแล้วทำไมผมใช้ไม่ได้
好吧，谢谢。
มันจะไม่เก็บเพราะว่าของมันกากมั้งมันต้องมากินยาอีก
你是苍狼永远的朋友。不过是一点伤痛。
ตอนนี้มันนอกวงนี่หว่าแม่ง
วิ่งมา
มาผิดทาง
บอทมันมันมันเสกมาปุ๊บมันบล็อกนะบอทแต่มันช้า มันมันรอไปนึงอุ้ยมันมาแล้วเฮีย
护卫我！
胡桃有危险了！
跟上我，
看我眼神，
一起上！
你们让我自己解决敌人。
技能冷却结束，率先出击！
เดี๋ยวผมไอ้นั้นให้
阿豹之怒！
ตายให้
ปืนนี่แม่ง
ตายให้ตายให้เลย
มาค้าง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 
ยิงโดนทำไมวะเนี่ย
ตายตายสองตายสอง
东西不错，
ตายสองแดกยาอยู่
给你了。
เอ้ยยักษ์ยักษ์ยักษ์
เหลือเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งโอเคเหลือยักษ์คนเดียวละ
来帮帮我！
เหลือยักษ์คนเดียวละ
แล้วตีมันได้ปะ
หนีหนีมันก่อนก็ได้มันจะจับทุ่มเราสองคนมันจะตายแล้วยิงก็ได้
ตีมันตายก็ได้
ให้มันตายคายักษ์นั่น
โดนยักษ์จับว่ะ
是苍狼永远的
แหละเออ
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
朋友。
เอามันตายยักษ์ไปด้วยนี่หว่า
<laughs> ให้มันตายคายักษ์ไปเลย หนีหนีแล้วยิงอ่ะ
ยิงแล้วยิงแล้วใช่ใช่ใช่ถอยออกมายิง
ผมก็อันติทรายไงมันก็มันเหมือนมันมันกดหนีมาเลย
常见的蓄力攻击是释放剑气，攻击距离较远。
ผมทรายเพื่อที่มันแบบเวลามันจะมาตีผมมันจะต้องผ่านทรายมา มันจะได้ไม่ตาย
带上吧。
มาแล้วนะ มาแล้วมาแล้ว
猎物来了，
看我眼神，
快上！
ชาร์จให้
要你们何用？
看到我是怎么做的吗？
这儿有敌人！
ตายให้ตายให้ มันหนิง ตัวหนึ่งหนิงนะผมจะสตันแล้วผมสตันกับมันจะตีไปก่อนนะ
เอ้ย
ไม่เป็นไร
โดน
มีฮิวอยู่
ได้ไหม
ตัน
มีฮิวอยู่
是苍狼永远的朋友。
ไอ้หนิงตัวนี้เดี๋ยวจัดการเอง โอเคมัน
เฮ้ยวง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 
เออ ตัวนี้จะตาย
ตายแล้วหนึ่ง
วงนะวงนะ
ไอ้ไอ้ไอ้ตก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 
东西不错，给你了，真不耐用。
มันก็จะ
สู้กันนอกวงใช่ไหมเนี่ย
ใช่เดี๋ยวผมกำลังเข้าไปมันมันก็เข้าไปคน
ล้มปะ
มันหนีตัวหนึ่งแล้วมันหนีไปตัวหนึ่ง
ใช่ ไม่เห็นมาแล้ว
真不耐用。
เนี่ย บอทตัวนี้
我是怎么做的
ยืนนิ่ง
真不耐用。
ตัวที่หนีน่าจะคนแต่ตัวที่สู้กับผมเมื่อกี้น่าจะบอทนะที่มันยืนนิ่งๆนั่นแหละมันมาหาเราแล้ว
要你们何用？
敌人袭来，
ลงตรงอะไรนะ
一剑直锐。
อัดแล้วโอ้โหเกาะทองหมดเลย เกาะทองมา เกาะทองหมดเลยตีเลย
能来帮帮胡桃吗？
หนีหนี
胡桃率先
มันจะตายตายหนึ่ง
技能冷却
ไม่ตายสักทีตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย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 
โอเค
เรายังมีเรายัง
暗潮币够了
มีฮิวอยู่นะ
快去返还密商处帮队友复活。
รอรอไปหนึ่ง ตัวนี้ไม่โดนสักที
ของใครวะ
มันอยู่ตรงนู้น มันอยู่นู้น
随我破敌。敌人袭来，准备防御。
看我眼神，要你们何用？
โอเค
真是雪中送炭。
มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกยิงไปยิงไป
ยิงอยู่ยิงอยู่
凭你
โอเคตาย
与我为敌。
เหลือกี่คนละ ชาร์จอยู่มันอยู่ไหนคนนึง
หมดแล้ว
นอนนะแล้ว ดีมันตายตัวหนึ่งไงบอกแล้วว่าถ้ามันตายตัวหนึ่งเราได้เปรียบ มัน มันไม่มีมันน่าจะไม่มีอันติเพราะว่ามันเพิ่งไฟมามันเพิ่งตีกับตีนั้นมา
มันกำลังจะแปลงร่างด้วยปะ
ใช่แล้วแล้วผมมีอันติผมเป็นยักษ์ก่อนไงคือถ้ามันได้อันติมันก็จะได้เปรียบแต่พอมันไม่มีอันติเราได้เปรียบ พอมันไฟมาเพิ่งมันเพิ่งไฟมาตีหนึ่ง เราก็เลยได้เปรียบกว่า ค่าสองมันค่าเท่าไหร่ค่าเจ็ดค่าเจ็ดค่าแปดค่าสามทางนี้ค่าค่าศูนย์ค่าสอง <laughs> ไม่ต้องค่าเยอะอะไรวะมันจะอยู่ที่หนึ่งที่สองอ่ะ มันไฟกันมาหลายตี้อ่ะ ข้อเสียเลยแล้วอันตินี่แม่งตัวพลิกเลย ยักษ์โกง เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นคนไหม
เป็นรอบแรกเนี่ยวัดดับคน
ใช่ แต่มันตีกันนานรอบนั้น ตีกันแบบไม่มีของ ใช่ตีกันแบบ
เฮ้ยมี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 ซ้าย
เนี่ยตีสุดท้ายแล้ว
胡桃率先出击。
出其不意。
你来的还算及时。
โอ้โห
要你们何用？
ผิวว่ะ
技能冷却结束了，何用？
还不如施展自己。
ผมกำลังยักษ์ผมจะเป็นยักษ์ กระทืบมันอยู่
เอาเอา
มันหนีไปนะเอาตัวที่จะตายอ่ะ อะไรจะตายอุ้ยมีมีสี่
ฟันไม่โดนเลย รวดเร็วว่องไวกันมาก
มันฮิวมาก
ล้ม
ตัวที่จะตายมันเป็นยักษ์ละ
พอเจอคนนี้ก็คนจริง
เป็นยักษ์ ยักษ์ยักษ์ยักษ์
ๆไปแล้ว
ยักษ์เจอยักษ์ เลือดมันเต็มอยู่ตอนนี้
兵刃不利，岂能得胜？
มันเป็นเทียนไห่ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเป็นพระด้วยมันมันเก็บอันตีไว้หลัง ชิบหายแล้วจับกู ชิบหายแล้ว
兵刃不利，岂能得胜？
สวยแล้ว สวยแล้ว
胡桃有危险了！
ช่วยอะไรก่อนก็ได้นะ
เออเออโอ้โหไม่ปัดแล้วหรอวะไม่ได้จะได้แล้ว
ไม่เป็นไร
แตก
อ้าว มันมียักษ์นี่หว่า
ใช่มันมีเทียนไห่อยู่ โอ้โหมันเป็นเทียนไห่
我已布下治疗结界。
คือ แหลกสลาย
ไม่ตายสักที
โอ้ไม่ไม่มีไม่มีฮุกแล้วอะ
หมูมัวลอยแล้วลอยอีก
ไม่มีฮุกแล้วอะ
ลอยขึ้นฟ้ารัว
复活队友有两种途径：
ฮุกหมด <chuckles>
飓风客。
เราตีมันไม่ตายตัวเนี่ยมันต้องฆ่าให้มันให้เร็วตัวหนึ่ง เราตีมันไม่ตาย มันเป็นทั้งเป็นทั้งยักษ์เป็นทั้งเทียนไห่แม่ง